สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนจ้าวันนี้ฝนมีน้องมากินข้าวเป็นโม
สวัสดีค่ะ
<laughs> น้องเบล
น้องเบลน้องเบล
น้องเบลได้อะไรกิน
หุยน่ากินทุกอย่างเลยพี่ฝน
ส้มตำสามอย่าง
อืม
อะไรจ้ากินส้มตำ แมงวันไหลมันได้กินปลาร้า มี ตำตีนไก่จ้ะแล้วก็ตำซั่วแล้วก็ตำหมูยอนะน้องเบลข้าวเหนียว อย่าย่างเอา
อุ๊ย
<laughs> กระโดดยังบ่ตาย
กินส้มตำต้องกินกับปลาร้าเท่านั้น
ตำไทยได้ไหม
ไม่ค่ะต้องปลาร้าเท่านั้น
<laughs> กินแข่งกับแมงวันจ้ะฝนซิมอ่ะ ตำตีนไก่จ้ะ น้ำลายแตกเลยจ้ะแจ๊ะแจ๊ะปากขอโทษจ้ะลืมตัว
อืมอร่อยไหม
ฮ้อน เพราะมันฮ้อนส้มตำมันจะอากาศฮ้อนมาเนี่ย
อืม
เป็นไง
อืม
อร่อยนะ มันจะเปลืองทิชชู่เหงื่อทั้งกินทั้งเหงื่อแล้ว
อืม กินส้มตำต้องกินกับมือถึงจะอร่อย
ใช่ใช่ ต้องมือจกเลยนะ
ขอบคุณค่ะ อืม
แมงวันเยอะมาก
นัวมากนัวมาก
เหงื่อแตกอ่ะ เหงื่อจิบๆเลยแหละ
อืม
เราจะกินข้าวน้ำฝนกับน้อง ทุกคนนะจ๊ะพี่ป้าน้าอานะจ๊ะ เพื่อนๆจ้ะพ่อแม่จ้ะอายเอื้อยมาเด้อ คุย
อร่อยมากแต่ไม่ฝากพิกัดร้าน เขาไม่ได้จ้าง บูบี้ไปเลยหนึ่ง
อุบี้ไปเลย
อร่อย อร่อยจริง
สั่งกินได้อีก ถ้าเหงื่อฝนย่อยฝนขอโทษนะจ๊ะ
ร้อนร้อนมาก นี่แหละที่มาของคำว่ากินส้มตำสู้ชีวิต ร้อนมาก ร้อนมากแม่ ขออนุญาตใช้มือนะคะ อืม
ทำไมจกด้วย ตำซั่วจ้ะ
อืม
เก้าอี้เราก็ตึงตังตึงตังนะ
เนี่ย
ขาบทอกัน
เก้าอี้ก็สู้ชีวิตคนก็สู้ชีวิต
เบลทำงานที่ไหนนะ
เบลทำงานอยู่ทูมูฟค่ะ
อืม
อืม
ใครอยู่เพชรบุรีติดเบ็ดกับเบลไหม
FC พี่ฝนลองถ้าใครสนใจติดเน็ตทู ทักหาได้เลยค่ะ
ถ้าเขา น้องเบลอยู่เพชรบุรีใช่ไหม ถ้าเขาจะติดอยู่ที่พิษณุโลกได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> ได้นะ
สายตรงหาเลย
นี่ โอ้ยร้อน เพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
<laughs>
แต่ถ้าใครไม่สนใจแบบติดอินเทอร์เน็ตบ้านอยากได้เป็นโทรศัพท์ให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เราก็มีขายนะคะ
อืม
อืม นัวมากอันนี้คือนัวที่สุด
ขายของเก่ง ขอหายแป๊บหนึ่งแล้วกันน้ำตาซึมแล้ว
<laughs> ร้อนร้อนจริง
ทั้งร้อนทั้งเผ็ด
อะไรวิ่งออกมาเมื่อกี้อย่าสนใจนะ
<laughs> ที่เขาไม่เห็นแล้ว <laughs> เบล ทำตีนไก่ กินตีนไหม
อ๋อ ชอบกินตีนมากเลย
เบลกินตีน
กินตีน
กินตีน <laughs> พี่ว่าตำซั่วอร่อยมาก
อืม
ตำซั่วอร่อยมาก ตีนไก่เปื่อยกินง่าย ไม่หวาน
หน้าหนูดำไม่ต้องแปลกใจนะหนูเดินขายอินเทอร์เน็ตบ้าน
อืม
กระเทยชูชีวิตเดินไปค่ะ
สู้ชีวิตก็หนูนี่แหละ
ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป เราไม่เอาน้ำกันมาใช่ไหม
ไม่เอามา สบายใจไหม
<laughs> เราจะไม่กินน้ำกันใช่ไหม อืม หมูยอค่ะหมูยอ
หมูยอได้เรื่องไหม
อืม อืมหมูยออร่อย
อืม ตำซั่วอร่อย
จำตัวอร่อย อืม มามามากิน อืม บอกเลยมาเพชรบุรีต้องลอง
อืม
จะไม่โฆษณานะว่าร้านไหนเขาไม่ได้จ้าง
ย้ำ
<laughs> ย้ำเขาไม่ได้จ้าง
ย้ำอีกทีค่ะไม่ได้จ้า
ที่สุดครับบอกเลย
แซ่บนะ
มาก
แม่ค้าต้องเป็นคน
แม่ค้าต้องเป็นคนอีสานแน่ๆอันเนี้ย เราก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นคนทำแต่บอกอีสานไว้ก่อนแหละ
อืม
<laughs> เพราะไลน์แมนมาส่ง
อืม ไลแมนรอไหม รอไหมไลแมน
อย่าเว้า บอ อืม
แซ่บจ้ะ
จับมาก
ยิ่งมีเพื่อนกินนะ
เราว่าเรานั่งกินส้มตำกันเราสู้ชีวิตแล้วนะแมงวันสู้ชีวิตกว่า
ใช่ เขาก็อยากกินของเขานะ
<laughs> เขาจะแย่งเรากินไม่ได้เราจะปัด
ข้าวเหนียวเบอร์
ย่างไก่ดีมากเบลการันตีเลยร้านนี้แต่ไม่บอกชื่อร้านเขาไม่ได้จ้าง
อีกทีอีกที
อร่อยอร่อย อืม อืม ตำซั่วคือ the best บอกเลย
ความช่วยอร่อย
ขออภัยในความไม่สุภาพใช้มือนะ แต่กินส้มตำต้องใช้มือไม่ใช้มือไม่อร่อย อืม
ตำตีนก็อร่อย
หมูยอยั่วๆจ้า
ตอนนั้น
ตีนนิ่มมาก
อืม
ละลายในปากเลย
เปื่อยเลย ถ้ากินคนเดียวไม่ค่อยอร่อยเนี่ย อร่อยแต่มันไม่มีเพื่อนไง
อืม น้ำไหมล่ะ น้ำไหม
ไม่เป็นไร โต๊ะยกเยก
โต๊ะสู้ชีวิต อืม
กินไปร้องไห้ไป
อืม ทำมิวสิกวิดีโอไป อืม
เขาให้ตีนไก่เยอะมากเลยนะ
ใช่
เส้นขนมจีนไม่ค่อยมีเอ้ยมะกอ
อืม
บินกลับหัวพี่ไปเลยเนาะ พี่ชอบเส้นขนมจีนเขาอะ
อืมนุ่ม
ย้อยมาตามทาง วันนึงก็ถือข้าวเหนียวจะมันนี่ก็ กิน
อร่อยมาก ทั้งอร่อยทั้งร้อนพร้อม
ทั้งกินทั้งจมเลยอ่ะห่อนแห้ง
อืม โหย
ใครเสกน้ำมา
อืมใส่แบบปิ้ง ใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวเองด้วยเป็นไง
อะไรจะเลิศกว่านี้ไม่มีแล้ว แหมฝนเผ็ดแห้งจ้ะแต่ฝนมีแนวแก้เผ็ดลูกตาล
อุ้ยขอโทษค่ะ
เมืองเพชรต้องลูกตาลใช่ไหมหนู
ใช่เมืองเพชรต้องลูกตาล
นี่เบื้องมีดฝนปอกยากจ้ะแต่ฝนขออนุญาตไปปอกกันหน่อยนะ มันปอกไม่ได้ เรียบร้อยจ้ะ
โอเค
แก้เผ็ดกันน้องเบลแก้เผ็ดไหม
ได้ได้
เลือกกินเลยกินอะไร ดูดกินน้ำกันนะจ๊ะน้ำหก วิธีปอกตาลเพิ่นว่าปอกเยื่อเห็นไหมจ๊ะนะเพิ่นว่าถ้าเกิดอยากปอกง่ายแบบว่าไปเฮ็ดขนมอะนะก็แช่แข็งแล้วก็ เอามือเอานิ้วดันออกได้เลยแต่ว่าถ้าปอกกับซีก็ต้องใช้มีดไหม ใช้ไม่ได้
ก็ส่วนมากเขาก็
ใช้นิ้ว
มีด
มีด
เลาะๆเอาแต่ส่วนมากคนเพชรก็มือเลยค่ะดัน
เล็บ
ลูด
อ๋อใช่นะอย่างนี้นะ
ลูดเลย
ใช่ไหมรูดๆแบบนี้ใช่ไหม
นี่ ลูดไปเลย มันก็จะหลุด เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องเปลือกเขาก็กินทั้งพันนี้เลย
มัน
ถ้าเป็นคนเพชรก็จะกินแบบนี้เลย
ฝาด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 นิดนึงนะ
มันก็จะฝาดนิดหน่อยแต่มันแล้วแต่ลูกบางลูกก็ไม่ฝาด
พันอ่อนดีอะ มองเบลยังบ่แล้วคนเมืองเพชรยังปอกบ่แล้วจ้ะคนลพบุรีกินหมดแล้วเบิดน้อยนึง
ไม่หนูไม่ชอบไงเปลือกอะมันขม
ใช่ไหมมันฝาดเด้
บางลูกมันขมเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
ว่าลูกนี้ไม่น่าแกะได้มันอ่อนจัด
หนูเคยกินตอนเด็กๆแล้วมันขมอะตั้งแต่นั้นไม่กินลูกตาลอีกเลย
อันนี้แกะไม่ได้มันอ่อนจัดรูดกินเลย
ใช่ แต่จริงๆแล้วมันเป็นยานะเปลือกมันเป็นยานะ
กินตามแบบนั้นเลยจ้ะ ใช่ไหม
ใช่
อุ้ย
แต่ยาก็ไม่เอาอะขม พักก่อน
กินมะระได้ไหมเรา
ไม่เอามาละก็ไม่เอา
ไม่เอาเลย มะระก็ไม่เอาเลย
หนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆหนูไม่สามารถกินอะไรขมๆได้
เรา
เหล้าก็ไม่กินเป็นคนดี
รัก คนดี
คนดี
อะไรที่ขมไม่ต้องมาใกล้ใช่ไหม
ไม่ต้อง วิ่งหนีเลย
วิ่งหนีเลย ของพี่นี่
ช่วงนี้ชอบเข้าวัดทำบุญ เป็นคนเรียบร้อย
เดี๋ยวเข้าตอนไหน เข้ามาตอนไหนอะ
ไม่ได้พี่ฝนจะบูบี้หนูไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่เห็นเลยไม่ชวนนะ
อืมชวนไม่ได้ต้องไปคนเดียว
แปลว่าที่ต้องไปคนเดียว
ใช่ต้องไปคนเดียว จะไปอยู่แถวลงทึมอะไรเงี้ย <laughs> บูบี้อีกแล้วอ่ะ นิสัยไม่ดีเลย
เบลมีล้างออกด้วย กินเลยจ้ะ
ไม่เอาอ่ะขม นี่
มือเปื้อนเช็ดออกมา
อืม อืมอันนี้หวาน โอเค เนี้ยหวานเลย
ลูกเมื่อกี้นี่พี่อร่อยมากเลยเจอลูกในแข็ง
<laughs> อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย อืม
กรุบๆเลยจ้ะถ้าขนมมันจะแซ่บถ้าขนมน่าอร่อยนะ
อืม ใช่
กรุบๆแบบนั้น
ต้องเชื่อม อืมไปเชื่อม อืม
รอเพื่อนๆไปก่อน เวลานานแล้ว
อืม
แล้วฝนกับน้องเบลมาหาใหม่จ้ะ นำกัน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้ก็อร่อยมาก อันนี้ขอบคุณสำหรับพี่ฝนนะคะที่ชวนเบลมากินเนาะ โอเค
อร่อยไหม
อันนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะ
ไปแล้วนะขอบคุณค่ะ
อร่อยมากบ๊ายบาย
พอกันมือใหม่จ้ะ
บ๊ายบาย
บาย